สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับวันนี้วิชาสุขศึกษานะครับ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้เรียนทำทั้งหมดสามข้อนะครับเรื่องพฤติกรรมทางเพศ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ แบบฝึกหัดนั้นจะเป็นอย่างไรและคำถามจะประกอบไปด้วยข้ออะไรบ้าง นะครับเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ แบบฝึกหัดในครั้งนี้นะครับมีทั้งหมดสามข้อนะครับข้อที่หนึ่ง นักเรียนคิดว่าพฤติกรรมที่เหมาะสมของตนเองมีอะไรบ้าง ข้อที่สองนะครับ นักเรียนมีการวางตัวที่เหมาะสมอย่างไร เมื่อต้องทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าการทำกิจกรรมร่วมกันนั้นนะครับ เราต้องมีความสมัครสมานสามัคคีและมีความ ซื่อสัตย์จริงใจเสียสละซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนักเรียนเองนะครับจะทำอย่างไรนะครับ ให้เกิดความเหมาะสมในการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนนะครับ ข้อสุดท้ายครับข้อที่สาม นักเรียนเคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวหรือไม่ และนักเรียนมีวิธีแก้ไขพฤติกรรมนั้นอย่างไรครับ และนี้ทั้งหมดก็เป็นสามคำถามนะครับในการทำแบบฝึกหัดครั้งนี้นะครับ หวังว่าเราจะได้พบกันในวันเปิดเทอมเร็วๆนี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับครั้งนี้ครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ